สวัสดีค่ะท่านผู้ชมควันหลงวันเข้าพรรษาเนาะค่ะภาพและบรรยากาศนี่อยู่ที่วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตารามบ้านเจ๊แดงค่ะท่านผู้ชม วันเข้าพรรษา วันที่20ค่ะเป็นวันพระเนาะได้ทำพิธีเข้าพรรษาแก่ญาติโยมจำศีล แต่ว่าวันที่21เป็นวันเข้าพรรษาของพระ เนาะค่ะ เป็นคนละมื้อกัน ฆราวาสก็สิไปจำศีลในวันที่20เนาะค่ะเป็นคือวันพระ พอเช้ามาตีสองตีสามก็สิพระเพิ่นเข้าพรรษา เนาะค่ะ ก็ในวันที่เข้าพรรษาก็ไม่มีอะไรนะคะ จะสำคัญอยู่ที่วันพระ เนาะคือวันที่20ค่ะญาติโยมมีกับข้าวปลาอาหารของหวานของคาว แล้วก็ ข้าวต้มเนาะค่ะ ขนมต่างๆไปวัดในวันพระเนาะค่ะ แม่วัดเพิ่นก็ไปจำศีลค่ะท่านผู้ชมที่วัดป่าพุทธรักษาเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วจะพาไปทอดผ้าป่าที่วัดใหม่ชัยมงคล บ้าน วังชมพู่ ตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานเนาะค่ะ ไปกับพระหัตถ์เดือนสกาว Channel เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันค่ะมื้อนี้มาทำบุญ เนาะค่ะ แล้วก็ไปฟัง ปู่พระธรรมพิธีขอขมากรรมแก่พระสงฆ์เนาะค่ะรัตนตเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ภวารตเย
นะกตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปาลาทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
รัตนัตเย
รัตนตเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นะกตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปาลาทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยล่วงเกิน
ด้วยกายก็ด
ด้วียกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ด
ด้วียใจก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ขอผู้มีพระคุณทั้งปวง
ขอผู้มีพระคุณทั้งปวง
จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะสำรวมระวังต่อไป
จะสำรวมระวังต่อไป
อย่าได้มีเวรภัย
อย่าได้มีเวรภัย
เกิดชาติหนึ่งภพใด
เกิดชาติหนึ่งภพใด
ขอให้สร้างแต่คุณงามความดี
ขอให้สร้างแต่คุณงามความดี
สร้างบารมีของตน
บารมีของตน
ให้พ้นภัยพาล
ให้พ้นภัยพาล
ลุล่วงบ่วงมาร
ลุล่วงบ่วงมาร
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
อันใกล้นี้เถิด
อันใกล้นี้เทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา เอาพอส่ำนี้เราก็ไปสวดเอาที่บ้านเนาะค่ะว่าตามเปิดคลิปนี้ฟังเราก็ว่าตามเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะพิธีขอขมากรรมแก่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์และพ่อแม่ทั้งหลายก็ขอขมากรรม เนาะค่ะ ขอพระขมากรรมต่อผู้มีพระคุณเนาะค่ะ แล้วก็จะพาไปที่วัดป่าดูตัวเลขกันเลยค่ะตัวเลขยอดผ้าป่าเนาะค่ะส่วนตัวเลขของปู่สิฝันสิบอกได้ตัวใดสินำมาแจ้งมาบอกในอีกครั้งต่อไปเนาะค่ะ มาเบิ่งยอดผ้าป่ากันนะคะ
เอา4,000เนี่ยออกไปใส่สองเอา4,100ออกไปใส่900 2,900มันเป็น3,000แต่4,100ก็ตัดใส่กันเป็น7,000เลยก็ได้
9,000
ต่อยอดต่อเรือชาวบ้านเนี่ย
ถวายปู่ ถวายปู่10,000ค่ะท่านผู้ชมบ่ได้มานับใส่เนาะ
อันนี้มาเป็นต้นให้แล้ว
เงิน FC ล่ะค่ะทำบุญมารวมกับทำบุญมาเนาะค่ะเนาะส่วนนี้ส่วนเป็นส่วนกลางเป็น เงินสงฆ์เป็นเงินวัดเงินว่าใส่ใน ส่วนวัดนี้ก็คือถวายปู่ร่วมกับ FC นะคะ ส่วนเงินส่วนตัวน่ะกับพระหัตถ์ก็ถวายปู่10,000 บาทเนาะค่ะ
ต่อยอดอีก100
ถวายส่วนตัว ต่อยอดน้ำปูเนี่ย
ฮะ ค่ะ
ต่อยอดอีกนะนี่ ต่อยอดอีก100เนี่ย อ่ะ
นับตั้งต้นกันก่อนแล้วค่อยดูยอด
มามาต่อยอดกันไว้เด้อยาย
ต่อยอดเนี่ยค่ะนี่
หนูก็ต่อค่ะ
ต่อเอา ยอดได้บุญหลายด้วยค่ะท่านผู้ชม
ต่อยอดเนี่ยนี่
ถือว่าเป็นการทำบุญ
เป็นต้นมาให้
ร่วมบุญ
ขันค่ะคุณแม่
แม่คัน
ขันต่อยอดอยู่ตรงนู้นค่ะ
ต่อยอดเนี่ยค่ะนี่
ไปจิเรื่อง
ต่อยอดเท่าไหร่
ก็คณะกรรมการทางวัด
140 บาท
รวมแล้วแต่ว่ามันรวมนั่นเป็นความหลายไหม หลายยอดซึ่งเขาบังคับ
ต่อ ยอดอีก140 บาทนะ
ซึ่งรวมหันไม่ซึ่งเกิดหลายมันร่วมทำบุญมาใหม่นะมันเลยบริหารเองดี แต่ว่าเลขปูนะคะท่านผู้ชม 509
ต่อยอดเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อบ่เจ็บบ่จน
นะคะ
ไม่เจ็บไม่จนกลับมาเยอะกว่าเดิมเด้อ
สาธุค่ะ
หมื่นแล้วนะคะไม่ใช่เก้านะคะ
โอ้ บุญไงเนาะ
เงิน FC รวมทำบุญมากนะคะ
สาธุนำสาธุ
นับบันนี่
นี่ต่อยอดค่ะ
ต่อยอดนับเลยค่ะ
นับต่อยอดเลย นับต่อยอด
1,000
ถึงจังบุญเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวให้มาต่อยอดน้ำพันแนงนี่คือแล้วเนี่ย หาเงินเจ้าของมาต่อน้ำมูแน่ห้องบุญปู
ฮะ
สาธุ
ถวายปู เออ
หาเงินเจ้าของต่อน้ำมูแน่
ถวายปู
คนอุตส่าห์เป็นต้นให้เฮาค่ะ นับแม่ เจ้าหาเงินไป
เอานับเลยแม่
ต่อยอดนะคะต่อยอด
โอ้โหเป็นบุญหลายเนาะ
แล้วยังนับไปเก้า
ที่วัดใหม่ชัยมงคลนะคะที่บ้าน วังชมพู่ตำบลคำเลาะอำเภอสว่างแดนดิน
แล้วมันจะไปกัน
โดยอำเภอไชยวานจังหวัดอุดร
ใช่นา
เที่ยงพอดีละ อีก10 กว่านาที
เดี๋ยวค่ะตอนนี้หกอยู่
10,021 บาท
เจ็ด
เจ็ด
อันนี้ต่อยอดเจ็ดแล้วนะคะ
ก็คือต่อยอด
เจ็ดแล้วค่ะเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
แปด
800โอ้
833ค่ะ
833นะ835 บาทกับไปรวมกับต้นเท่าไหร่
835ค่ะตัวนี้
11,021 บาท
ค่ะรวมไปเลยค่ะรวม
เอามานี่ไปมานี่835ตัวนี้
11,000
เดี๋ยวรวมทั้งหมดค่ะ
835
รวมทั้งหมดทั้งมวลเลย
ผู้ช่วยรวม
รวมทั้งหมดนะคะเผื่อเอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปเสี่ยงโชค
จ้า
เผื่อว่าดวงดีเข้าพรรษาแล้วเผื่อเราจะโชคดี
นับเช็คเงินลูก835
เป็นเท่าไหร่คะ
1,856 บาท
ฮะ อ้าวผู้ใหญ่บ้านประกาศ
ยอดมานะครับเนาะยอดมาที่แรก
เดี๋ยวยังไม่
ติดต่อพ่อเก่าเด้อไป
<laughs> เอาบวกเข้าไปอีก
935
เก่าดี
935
เออเก่าดี10ดี
ถูกแล้ว
9 3 5
บวกไปอีก100
956
โอเคอ้าว
อันนี้ต่อยอด อันนี้ต่อยอด
เอาประกาศเลยรวมเลยค่ะ
ยอดมาตั้งต้นที่แรกนะครับเนาะ
ค่ะ
11,021 บาท
ค่ะ
แล้วก็มียอด
เขียนยังไงวะ
ต่อยอดเมื่อตะกี้นะครับเนาะ
เดี๋ยว ค่ะ
ยอดเมื่อตะกี้
หน่วยสิบร้อยพัน
เป็น 935 บาท
ค่ะ
รวมเป็น 11,956 บาทครับ
11,000
1,956 บาท
11,956 บาทโอ้อนุโมทนาสา
ธุ
นะคะท่านผู้ชม 11,956 บาท
ยอดสวยมากเลยโล่งโตเลย มีทั้ง9มีทั้ง9มีทั้ง5
นี่ก็สำเร็จแล้ว
956
ขอให้มีส่วนโดยทั่วกัน
ต่อทางนี้เด้อทีนี้น่ะ
ให้ได้บุญ ทุกท่านทุกคนเด้อ
11,956 บาท
เนาะ
56 บาท โมทนาสาธุค่ะท่านผู้ชม
ขอให้หลวงปู่ให้โชคกันได้โชคได้ลาภ
ผู้ใดสิ
คนเด้อ
ลาบกินมาแล้วเด้อลาบกินมาเมื่อเช้านี่
บอกเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่บ้านบอกผ่านช่องของเดอะสตาร์ได้ว่าขอบคุณ FC เพราะว่า FC สำหรับเป็นเรื่อง FC หลายมาก
ขอบคุณ FC
ค่ะ
ที่ได้มาสนับสนุนได้มาทอดผ้าป่าให้กับวัดใหม่ไส้มงคลในนี้
ในมงคล
ขอขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ทุกคนครั
สาธุค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
บ